คะฉีดยาคุมแล้วไม่เป็นประจำเดือนเลยจะเป็นอะไรหรือเปล่าคะแม่เดี๋ยวพบกันคลิปนี้กันดูคลิปไปตามกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้กับแม่โบด้วยนะคะสวัสดีค่ะแม่โบ Nurse Kids นะคะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะยาคุมกำเนิดแบบฉีดจะแบ่งออกเป็นยาคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนเดี่ยวแล้วก็ฮอร์โมนรวมแล้วแตกต่างกันอย่างไรนะคะเดี๋ยวเริ่มที่ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมก่อนนะคะยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมจะประกอบไปด้วยฮอร์โมน2ตัวคือเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนนะคะยาคุมกำเนิดชนิดนี้ปริมาณยาเขานิดเดียวเองค่ะจะฉีดตรงบริเวณกล้ามเนื้อต้นแขนนะคะจะฉีดทุกเดือนแล้วก็ผู้หญิงคนนั้นนะคะก็จะมีรอบเดือนมาทุกเดือนเหมือนกับเวลาที่เขากินยาคุมกำเนิดแบบเม็ดเลยนะคะอ้าวแล้วทำไมถึงจะต้องเปลี่ยนจากยาคุมกำเนิดแบบเม็ดนะคะมาเป็นแบบฉีดยาคุมด้วยล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนื่องจากว่าผู้หญิงบางคนจะมีปัญหาคือลืมกินยาคุมค่ะแล้วก็ต้องการที่จะให้ตัวเองค่ะมีรอบเดือนมาทุกเดือนเขาก็จะเลือกการฉีดยาคุมนะคะเป็นแบบประเภทนี้ ทีนี้อีกยาคุมกำเนิดอีกแบบนึงนะคะที่สาวๆเรานะคะหรือว่าผู้หญิงเราเนี่ยค่ะอาจจะคุ้นชินกันซะส่วนใหญ่เลยนะก็คือยาคุมกำเนิดนะคะที่เป็นแบบชนิดฮอร์โมนเดี่ยวนะคะหรือว่า DMPA นะคะยาคุมกำเนิดชนิดนี้นะคะจะฉีดทุก3เดือนยาคุมกำเนิดชนิดนี้นะคะประกอบไปด้วยฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะหญิงที่ให้นมบุตรสามารถฉีดได้ไม่ลดการสร้างน้ำนมแม่นะคะแล้วก็ผู้หญิงทั่วๆไปก็สามารถที่จะฉีดยาคุมกำเนิดประเภทนี้ได้นะคะทีนี้ยาคุมกำเนิดประเภทนี้นะคะช่วงแรกๆที่ฉีดยาคุมค่ะอาจจะเจอว่า เลือดออกกระปิดกระปอยนะคะหรือว่าเลือดออกผิดปกติได้ในช่วงแรกนะคะแต่พอร่างกายนะคะมีความทนต่อฮอร์โมนฉีดไปสักระยะหนึ่งนะคะก็จะพบว่าประจำเดือนเนี่ยค่ะลดน้อยลงแล้วก็จะไม่มีประจำเดือนไปในที่สุดนะคะซึ่งเป็นเรื่องปกติของการฉีดยาคุมกำเนิดประเภทนี้นะคะถ้าผู้หญิงคนนั้นนะคะชัวร์เลยว่าตัวเองนะคะไปฉีดยาตรงตามนัดนะคะไม่ได้มีการกดนวดคลึงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะหลังจากที่ฉีดนะคะฤทธิ์ของยาคุมกำเนิดนะคะก็จะออกฤทธิ์นะคะในกระแสเลือดสามารถที่จะคุมกำเนิดได้อย่างต่อเนื่องนะคะเนาะเพราะฉะนั้นหลังจากที่ฉีดยาคุมกำเนิดประเภทนี้ไม่มีประจำเดือนนะคะเจอได้เป็นเรื่องปกติค่ะ